อาหารค่าเครื่องดื่มวันนี้ทำยังไงนะถึงได้มาดื่มนะ สำรองหรืออะไรไง
คุณเรือนเหล่
อ่ะคุณเรื่องสำรองไปก่อนนะ เราเบิกได้ยังอ่ะ
ยังค่ะเดี๋ยวเบิกมียัง
เดี๋ยวยังไม่มีการยืนยันว่าเบิกได้
ได้
เบิกได้นะมันได้อยู่แล้ว
คุยกับฝ่ายการเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคงั้นรับผิดชอบ
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
ไม่กล้าถือ
ถ้าไม่แน่นอนไม่ยอมจ่ายหรอก
คือตรงนี้ทำให้เกิดไอเดียว่า เรื่องเงินเป็นเรื่องงานเนี่ย คุณจะบอกว่าคุณไม่ทราบเรื่อง ปล่อยให้ไปเป็นธุระของของการคลังอะไรไม่ได้คุณต้องไปตามไปไปรบกับมันอยู่ดี
เสียงไว้เปล่า
ตัวอย่างตัวอย่างที่เห็นชัดอันหนึ่งก็คือรายงานเรื่องเงินของสว เราขณะที่เรากำลังยุ่งอยู่เนื้องานอะไรทำไงบ้างใช่ไหม แต่เราก็ทวงเงินเราเนี่ยผมจะไปรู้ได้ไงเงินใครเบิกไปจริงๆกี่บาทแล้วโอนไปถึงไหนกระบวนการอะไรนะ จี เอฟ ไอ อะไรอ่ะ จี เอฟ เออไม่รู้ ไม่รู้มันก็เลยว่าเวลาเราคิดโปรเจกต์ขึ้นมาสักอันหนึ่งเราอย่าลืมคิดเรื่องเงินด้วย ถึงมันจะต่างกันแต่มันก็สายเงินเดียวกันเท่านั้น
แต่ว่าเวลาคุณตอบหน่วยงานภายนอก
ข้อแรกที่สุดก็คือ เราได้ทราบว่าผู้เกี่ยวข้อง